เร็วเร็ว
เป็นเวลา
แม่
มาเร็ว
เดียวกันครับ
แม่จ๋า
กำนัน
แม่
ลูก
เฮ้ย เร็วจริงๆกำนัน สั่งกูฉุดขอโทษด้วยน้องสาว ขอโทษด้วยจ้ะ
ลูกฉันยังไม่โตเลยจ้ะพี่กำนันขอฉันอยู่กับลูกเถอะนะ
อุ้ย
เมื่อวานเด็กวันนี้อีก
ฮะนี่กำนันก็มองเหมือนกันเหรอ
กูยังอุ้มไปเซเว่น
นึกว่าเอาบัญชีไปเก็บก่อน
หลง เด็กคนนี้ใคร
ลูกสาวฉันเองจ้า
ลูกสาวเหรอ
ใช่จ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้อยค่ะ
ชื่อน้อย
ชื่อหน่อยค่ะพูดผิด
ชื่อหน่อย
ใช่
อันเนี้ยหน่อย
หน่อย
เขาได้เป็นกำนัน
เนี่ย เขามีเขา
ตัวเองเป็นลูกของกาหลงเหรอตัวเอง
เขา
ฮะตัวเองเหรอ
อุ้ยตัวเองเรียกตัวเอง
ไหนวะ
เรียกตัวเอง โอ้ย
แม่พ่อกำนันมาบ้านเราทำไมแม่
เหี่ยวยังข้อศอกเรียกเขา
เอ้ไอ้เฮียเนี่ยไอ้ชิบหายนี่
อะไรอะ
มึงไปออกกับคนอื่นไอ้สตีนไปออกกับไอ้บอยออกกับใครก็ได้ไม่ออกกับกู
อะไรอะ กำนัน
เฮียขัดตั้งแต่ฉากแรก
ผมเป็นลูกน้องกำนัน
ออกกับกูทำส้นตีนอะไรเนี่ย ไอ้ชิบหายไม่ได้เข้าข้างกูเลย
ผมรักกำนันขอรับ เชื่อผมสิ
หน่อย
จ้าพ่อกำนัน
รับด้วย
ชื่อหน่อยจ้าลูกสาวฉันชื่อหน่อย
รับรางวัลด้วยครับรับรางวัลช่อดอกไม้กับคุณยังสูงนะฮะ
หน่อยรับรางวัลด้วย
รับรางวัลก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่โกน้อยนะคะ10,000
ชื่นใจเหลือเกินเชียว
บาทขอบคุณ
ครับผม
โอ้ยแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่เขา
หน่อย
จ้าพ่อกำนัน
ฉันมาทวงเงินแม่หนู
ฮะ
50,000 บาท ฉันต้องเอาแม่ไปขัดดอกวันนี้
ไม่ได้แม่ต้องอยู่กับหนู
ใช่ลูกฉันยังเล็กอยู่พี่กำนัน
เห็นบอกว่ามีลูกตั้ง2-3 คนไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
เองก็บอกกับพวกพี่น้องเองให้เงินไป50,000ไปถ่ายตัวกระหลงมาถ้าไม่งั้นอยู่กับฉันอีก10 ปีไอ้ควย
ครับ
ฉุดกระหลงไป
ลุงกำนันยา
มาดิ
ฉันขอร้องค่ะลุง
เอาไป
ลงไป
กำนันยา
ลงไป
ไม่ฉันไม่ไปลูกฉัน
แม่
ไป
แม่
หน่อย
เร็วเร็ว
ไปบอก
ฉุดไป
หน่อย
เร็วเร็ว
ไปบอกพี่นิดนะลูกไปบอกพี่นิดกับพี่
เร็วเร็ว
ในเมื่อไม่ได้เงินครับ
น้อยนะ
เร็วเร็ว
ว่าถ้ามาไม่เจอแม่แม่
สั่งให้คนรับใช้
เร็วเร็ว
อยู่บ้านกำนันนะลูก
นะครับฉุด
เฮ้ย
แม่
เร็วเร็ว
ไปช่วยแม่ที่บ้านกำนันนะ
ลูกสาวกาหลงไปครับ
แป๊บแป๊บแป๊บระนาดล้วนจะพังหมดเลยเนี่ย
ลูกนะ
นี่ยืนคุยกันตั้งพักก่อนไหม
ไอ้บอย
อะไรอ่ะ
มึงเราไปเล่นกับชุดเขามึงก็งงเหมือนกัน ไอ้เหี้ยไม่ใช่เขางงกับเราเราเล่นกับเขาเราก็งงมึงอย่าลืมนะเรามาแค่5-6 คนเขามา40เราเหมือนรับเชิญนะเว้ยเฮ้ย เหมือนไม่ใช่คณะกูอ่ะ เหมือนกูไปรับเชิญเขายังไงไม่รู้
แล้ว
นี่กำลังคุยกับลูกอยู่ไง
ลุงกำนัน
กำลังคุย
งั้นเอาอย่างนี้เอาฉันไปแทนนะจ๊ะไม่ต้องเอาแม่ฉันไปหรอก
เฮ้ยอย่าไปดีเลยกับไว้ใจกำนันได้ไหนแล้ว ตายังมาบ้า ดูที่ตาเหลืองแล้ว ลิซ่านกิน
เจ็ดแม่ บอกกับพี่เองก็ได้50,000ใน3 วันนี้ถ้าไม่ได้เงินฉันจะเอาแม่เธอไปขัดดอก10 ปีเอาไปได้หรือยัง
ขอรับ
ชุดไป
หน่อย
ไปแล้ว
ไปบอกพี่นะลูกไปบอกพี่นะลูก
ไป เร็วเร็ว
อยู่นี่
แม่
ไป
เอาไม้วางก่อน
พี่นิด
ไม่ต้อง
เอาไม้วางให้เขาก่อน
แม่ พี่นิดพี่น้อย
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่ล่ะ
พี่นิด ตอนเนี้ยไอ้กำนันมันเอาแม่ของเราไปแล้ว
เอาแม่เราไปแล้วเหรอแล้วเราจะทำยังไงดี
ใช่ แล้วมันฝากบอกว่าให้พี่นิดกับพี่น้อยเอาตังค์ไปคืนมัน50,000ภายใน3 วันด้วยนะพี่
ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปหาพี่น้อยกันดีกว่า
ไปพี่
ครับท่านผู้ชมครับ